เสร็จแล้วเขาก็พูดเรื่องว่า เดี๋ยวถ้าจบเรียนจบอะ แต่งงานกันนะ
โอ้
จบปุ๊บแต่งปั๊บ
โอ้
เขาพูด จังหวะนั้นนะพี่มันนึกอะไรไม่ออกนะมันสวนกลับไปเลยว่าพี่เราเลิกกันเถอะพี่เราเลิกกันเถอะ
เฮีย
ครั้งเนี้ยมันเลยเป็นครั้งที่หนูอกหักและหนูรู้สึกว่า เฮียกู hurt สุดว่ะทั้งๆที่กูเป็นคนบอกเลิกเขานะ
เฮ้ยแสดงว่ารั กมากนะเนี่ย
เธอจำเราได้ปะ
เอา เฮ้ย
เราป๊อปไง
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปถ้ามึงดูอยู่
ภาพพอไอ้ป๊อปปั๊บไอ้ภาพนั้นเข้ามาในหัวเลย
ภาพที่กูกำลังจะแซงพูดแซงมันไอ้เหี้ยไม่ทันมึงเจอกูแน่
เออ
หนูว่าอ๋อเออว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นางก็บอกว่า เอ้ยจำเราได้หรอ
อืม
ดีใจคิดว่ามึงอยู่ในความทรงจำกูค่ะ
ไอ้นี่มึงพูดมาจากข้างในมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กูจำจนมันตายเลยค่ะ จากข้างในเลยจากข้างในเลยในใจคิดเลยนะ
เออ
วันนี้มึงดูอยู่กูขอโทษนะ คือหันหน้าอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแล้วหันหน้าไปหามันเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่า
อืม
แบบเอ้ยเนี่ยไม่เจอกันนานมากนะ
เออ
ยังคิดถึงเสมอ
เอ้ยรักเธอจะมา
เสมอ หนูหันไปเหรอหนูพูดคำว่า หรอ
อุ้ย
คำเดียว
คำเดียว
แล้วประมาณไหนยักไหลหรือว่าอารมณ์
แบบหนูก็บอก หรอ
อุ้ยไหปลาร้าขึ้นเมื่อกี้
เออไม่ใช่ จังหวะ
จังหวะมันขึ้นมา
แล้ว มันก็เลยมันก็ถามหนูว่าเฮ้ยแบบตอนเนี้ยแบบดังแล้วเนอะแบบ
เออแล้วมันทำไง
อืม
เออแบบไม่คิดเลยว่าร้องเพลงจะร้องเพลงอ่ะ
อืม
ได้แบบเก่งเพราะแบบเหมือนเราประกวดไง
อืม
พูดไอ้เหี้ยมันดูถูกกูป่ะเนี่ย ใจเราคิดเลยนะใจเราคิดเลยนะในใจ
มึงอคติแล้วล่ะ
อ่าสัตว์
มึงอคติแล้ว มึงอคติมาแล้วล่ะ
มันเป็นปมไงมันเป็นปมที่มันปมมันยังผูกมันแน่นมาก
เออ เออเออ
แล้วก็มึงด่ากูปะวะแต่นึกในใจก็บอกอ๋อเออแบบไปร้องเพลงเก่งตั้งแต่ตอนไหนอ้าวพี่ดอก
อืม
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ก็จะไม่คิดอะไร
เออ
แล้วหนูก็บอกว่า
เราคิดไปเรื่อย
เออหนูก็บอกว่าอ๋อก็ร้องเพลงมาตั้งนานแล้วเป็นอาชีพอยู่แล้ว
อุ้ย
ทำงานร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วนางก็บอกว่าแล้วนึกยังไงไปประกวด AF
เอ้า
ประโยค
ไม่คือกูเดาว่านะเขาอยากชวนคุย
อ่ะ
ไม่ใช่แต่ประโยคแต่ละประโยคมึงบาดเจ็บมากนะ
อ่า
มึงเฮี้ยมากนะลูกก็หันไปบอกว่าทำไมอ่ะ แบบก็ไม่แล้วนางก็ไม่ก็คิดว่าเออทำไมอยู่ดีแบบว่าประกวดแบบประกวดอะไรเงี้ยเออหนูก็เงียบหนูก็ไม่ตอบกูก็รู้แล้วเออกูไม่อยากคุยกับมึงแบบมันเริ่มคุยนาน
อืม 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 อ่า
มันก็เลยบอกว่าตอนนั้นที่เลิกกันอ่ะ พูดกันไหมกูพูดดิกูเจ็บอีกแล้ว
คำนี้ขึ้นมาเลยคำนี้ คำนี้ขึ้นมาเลยป่ะ
ใช่หนูแบบหนูแค่เงียบเลยเงียบมึงอย่าพูดออกมานะมันบอกว่า
อืม
ตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้คุยกันเลยเนาะว่าเลิกกันทำไม
อืม
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อวันนี้ไม่เป็นไรแล้วแหละ
อืม
เพราะว่า เราสบายดีมากเลย
อุ้ยเสียงคุณชายเย็นมาก
ใช่
อืม
ตอนนั้นดูดชาเย็นอยู่ด้วย
ไอ้โอ้โห
ว่าไม่น่าแวะแหมกำลังซึ้งเลยไม่น่าแวะ ท่าทางคุณดูดน้ำไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
นั่นแหละ เสร็จแล้วปุ๊บหนูก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้เราโอเคมากแล้ว
อืม
แบบชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเธอทำอะไรอ่ะ
อืม
ถามมันกลับ
อ่า
แบบยังทำยังอยู่ร้านเดิมคือเขาเปิดร้านขายของ
อืม
ยังอยู่ตรงที่เดิมไหมอ๋อตอนนี้แบบยังว่างงานอยู่เลยอ๋อเหรอโอเคงั้นเราขอตัวไปทำงานก่อนนะ
นี่
โอ้ยนี่ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย้นี่ร้ายเหมือนกันนะ
โอ ย ร้ายจิตใจคุณ
อันนี้มันร้ายเหมือนกันนะ
เยี่ยมโหด
ไม่เท่ามันไง
วันนี้มันบอกเลิกเราใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องจัดมันคืนบ้างหลังจากนั้นก็มันก็แบบมองเราแบบ
อืม อืม
แล้ว
ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมองเราเราก็ไม่มองเราก็สวยๆของเราเชิดๆเพราะตอนนั้นเราก็ทำหน้าแล้วเนาะ
แล้วก็แยกย้าย
อืม
เราก็เริ่มเชิดๆไปอะไร
เหรอ
เอออ่ะ
อย่างเงี้ย
แล้วบทสนทนาคือแยกย้ายนะตรงนั้น
แยกย้ายเลยแยกย้ายเพราะหนูรู้สึกว่ามันคือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบคุยแล้วอะคือไม่รู้จะคุยไปได้ให้ได้อะไรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องคบเป็นเพื่อนแล้วคือก็ปล่อยเลยตามเลยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่หนูว่าเขารู้ตัว
ครับ
เพราะว่าวันนั้นอ่ะมันเหมือนแบบจริงๆแล้วอ่ะคนเราต้องให้เกียรติกัน
อืม
อย่างน้อยอ่ะมึงเดินมาบอกเหตุผลกูหน่อยว่ามึงเลิกเพราะอะไร
อืม ทำไม อ่า
มึงไม่ได้ชอบหรือที่อะไรมึงก็พูดได้ไงแต่แบบไม่ใช่การตะโกนแล้วขณะที่มันตะโกนเนี่ยมันไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะ
อืม เหรอ
มันอยู่กับเพื่อนมันสองคน
โอ้โชว์ไหมเขาคิดได้ใช่ไหม
นั่นแปลว่าเพื่อนโชว์เพื่อน เราคิดได้แต่ฝั่งเราก็มีเพื่อนเหมือนกัน
มึงไม่น่าพูด เอาตรงนะไม่น่าบอกนี่
แต่เพื่อนมึงก็ไม่ทันเหมือนกัน
ไม่ทัน เราจะตะโกนแต่เราแบบเราช้าไง
เพื่อนที่มาด้วยโอ้ยอายอ่ะไอ้นี่ไม่ได้พูดนะ
มันหล่อวะ
เออหล่อไหม
ก็ในหนูว่าหน้าตาดีหน้าตาน่ารัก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 พอโตมาก็ยังหน้าเหมือนเดิมนะ
อืม
เหรอ
คือก็ยังน่ารักอะแต่ว่าเราดันจำภาพนั้นไงภาพที่มึงทำกับกูไว้อีดอกกูเอาคืนค่า
ใช่ เขายังหน้าเดิมแต่เรา
อุ้ยหน้าใหม่สิคะคนเราก็ต้องพัฒนาถูกป่ะจะมาลองนี่ยังคิดในใจเลยมึงทักกูถูกได้ไงเนี่ย
จำกูได้เหรอ
จำกูได้ได้ยังไงอะ
เออดีดีดี
จะโทรด่าหมออยู่ว่าอีเหี้ย เปลี่ยนนะเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้มันตะโกนหน่อยค่ะ
เอาล่าสุดเลยดีกว่าเอาล่าสุดเลย
ล่าสุดเหรอ
อกหักใกล้ๆแบบทำงานไปแล้วทำงานไปแล้วมีไหมมีอกหักไหม
ก็มีก็จะมีแฟนที่แบบคบนานๆเลยที่แบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะขอคนนี้
คนนี้เป็นผู้ใหญ่ห่างจากหนูประมาณ11 ปี11
ฮะ
ปี แล้วก็เป็นในช่วงที่จริงไม่ใช่ช่วงของการทำงานถ้าช่วงของการทำงานเนี่ยหนูแทบไม่อกหักเลยแต่คนนี้คือถือว่าเป็นอกหักที่แบบ
เออ
hurt หน่อย
อ่ะโอเค
คือเจ็บคือความรู้สึกคือเจ็บเลยเพราะว่าเราเหมือนอยู่กับเขาเราคบกับเขาอ่ะ6 ปี
อืม
6 ปีเนี้ย ในระหว่าง6 ปีเนี่ย เขาเนี่ยคิดเสมอเลยว่าจะต้องแต่งงานจะต้องแต่งงานแน่ๆเพราะด้วยความที่พอเขาห่าง11 ปีอ่ะพี่หอยเขาจะคิดนำหน้าเราแล้วถูกปะผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหมโทษทีโอเค
เขาจะคิดนำหน้าเราแล้วว่าเนี่ยเขาอยากแต่งงานนะแต่
อยากสร้างครอบครัวไป
แล้วเขาก็จะพูดกับเราทุกครั้งว่าอายุเท่านี้
อืม
สมมุติว่าตีไปเลยไม่เกิน34นะ
อืม
ซึ่งไม่เกิน34เรายังอยู่มหาลัยอยู่ใช่ป่ะ
อ่า
เราก็ไอ้เหี้ยกูยังเด็กอะแบบกูจะก้าวไปแต่งงานเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
อืม
เรายังไม่ได้มีการมีงานแบบที่แบบจริงจัง
อืม อืม
ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ไหมเราจะมีบ้านไหมตอนนั้นยังเป็นคอนโดเนอะยังอยู่คอนโดเราจะมีอนาคตที่ดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะเขาประมาณ32
อ่า อืม อืม อืม
31 32หนู
อ่า
อืม
ก็ต้องเด็กไปกว่านั้นอีกถูกปะ
อืม
20อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
เป็นช่วงเข้ามหาลัยใหม่ๆแล้วคบกันมา6ปีคือคบกันมาดีมากดีแบบมันก็มี on on off off แหละแบบเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคุย
อืม
อืม
แต่เขาดูแลเราดี
เดี๋ยวห่าง เขาดูแลดีเป็นเหมือนพี่คนหนึ่งเลยแล้ว ก็ที่ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด
อ่า
อ๋อ
แบบเขาอยู่หาดใหญ่เขาก็จะแบบมาทีเขาก็จะเป็นแก๊งแบบว่าแก๊งเพื่อนๆเขาแบบเป็นแก๊งแบบ
อืม อืม
เออ
พวกแบบแรปเปอร์เขาเป็น graphic designer
อ๋อ
อืมโอ้เท่
ทำงานดีเท่เลยสูงมาก
พูดน้อย
พูดน้อยหุ่นดีสัก
อืมตามที่คุณ
สเปค
สเปคเลย
ชอบสเปค
สเปคเลยคิดในใจว่าอ่ะก็ต้องคนนี้แหละแต่พอถึงวันที่เขาพูดเยอะๆไว้พูดว่าประมาณวัยนี้นะพี่ว่าพี่ต้องแต่งงานแล้ว
เออ
เค้นเขาเรียกเค้นไหม
ต้อง เราต้องมีลูกนะ เพราะถ้ามันมีลูกเกินเนี้ย
อืม อ่า
ลูกจะไม่ฉลาดและไม่แข็งแรงแล้ว
อืม
เอาวางแผน
มันกลายเป็นความกดดันเราอะแบบเอ้ยมึงกดดันกูอะ
อืม อืม
โดยที่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะกดดันนะเ
อืม
อืม
พราะเราก็เสือกไม่ได้ตอบเขาว่าพี่อย่าพึ่ง
อืม
เออ
เราก็เสือกฟังเขาแล้วเราเสือกเงียบ
อืม
นั่นหมายความว่าไอ้การเงียบของเราอะมันคือการตอบตกลงเขาไปโดยปริยาย
อืม
เขาคิด
ไม่ยอมอธิบาย
ถูกไหม
เขาคิด
คนเราอะหนูถึงบอกว่าเวลาถ้าใครพูดอะไรกับเราแล้วถ้าเราไม่โอเคอะ
อืม
ให้เราหาวิธีปฏิเสธเขาเลย
อืม
ถึงเขาจะเจ็บในเวลานั้นอะไม่เป็นไรเลยเว้ย
อืม อืม
อืม
ดีกว่าให้เขาเจ็บทีหลัง
อืม
ซึ่งหนูทำผิด
อืม
คือหนูฟังเขาแล้วหนูก็ ยิ้ม
ไม่ไม่
ไม่
เออ
ไม่ไม่ค่ะอ๋ออ๋อ
ปฏิเสธไม่พูดอะไรเลยไม่เถียงด้วยแต่ในใจอะคือมันคิดแล้วว่าเชี่ยมันใช่ป่าวะ
ก็เด็กมากตอนนั้นน่ะ
เด็กมากมันเราเพิ่งเจอสังคมใหม่เนาะสังคมมหาลัย
อืมอืม
อืม
เจอเพื่อนใหม่เจอแก๊งใหม่
อืม
เข้าใจเลย
อืม
ทุกอย่างคือมันกำลังแบบสนุกอะมันกำลังแบบกูกำลังได้ใช้ชีวิตแต่เขาคือคนที่ใช้ชีวิตมาแล้ว
อืม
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 เขาคือผ่านการใช้ชีวิตมาแล้วแล้วเราก็ทำไงดีวะอะไรเงี้ยวันสุดท้ายที่เลิกกันอะเลิกกันแบบโง่มากคือหนู
ตะโกนร้านซักผ้าอีกไหม
ไม่ตะโกน
เนี่ยไม่ใช่ป๊อปนั่นไม่ใช่ป๊อป
ไม่ตะโกนไม่ใช่ป๊อป
ไม่ตะโกนแต่คือหนูไปกินเหล้าหลังมอประจำเลยต้องไปกินเหล้าหลังมอขึ้นจักรยานไปกินเหล้าหลังมอกับเพื่อน
อยากรู้จักไอ้ป๊อป อ่าอ่า อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บแฟนเราก็โทรมา
เออ
อืม
ตอนดึกๆตอนประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเรากำลังจะแบบขี่ไปหลังมอเขาก็พูดว่าหนูอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็คุยแบบบนจักรยานว่าแบบกำลังจะไปนี่นะกำลังอย่างงี้เขาบอกอะไรหนูกินเหล้าอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แบบมันจะไม่ดีนะเขาก็พูดตามแบบความเป็นห่วงเนาะเสร็จแล้วเขาก็พูดเรื่องว่า
อืม อืม
เดี๋ยวถ้าจบเรียนจบอะ
อืม
แต่งงานกันนะ
โอ้
จบปุ๊บแต่งปั๊บ
โอ้
เขาพูด
อืม
แต่เขาพูดสารพัดเลยนะว่าเขาพูดว่าเดี๋ยวเราแบบเรามี
มีลูกอะไรไหม
อืม
ลูกนะแล้วก็แบบคือเหมือนหนูก็งงว่าทำไมอยู่ดีเขาถึงเลือกวันเนี้ยที่จะพูด
อืม
หรือว่าแบบที่บ้านเขาแบบ
อืม
เอ้ยถามแล้วว่า
อืม
จะแต่งดีไหมหรือจะอะไรดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ เอาไงดีวะจังหวะนั้นนะพี่มันนึกอะไรไม่ออกนะมันสวนกลับไปเลยว่าพี่เราเลิกกันเถอะพี่เราเลิกกันเถอะ
อืม
เชี่ย พูดเลยเหรอ
พูดเลย
ป้า
คือด้วยความที่เหมือนเราแม่งเจอหลาย step แล้วอะเจอแบบเขาไม่ผิดเลยนะ
อืม
แต่เราคิดเองว่าเขากดดัน
อืม
เราคิดเองว่ามันกดดันเราจังเลยว่า
อืมอืมอืม
เชี่ยหนูยังอยากแบบมีบ้านให้พ่อกับแม่ทุกวันนี้หนูยังแบบในยุคนั้นนะยังนอนคอนโดยังอยู่แบบ
อืม
อืม
ยังแบบยังไม่มีพื้นที่แม่พ่อแม่เราได้เดินเล่นเลยแบบไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยไม่ได้ดิเราต้องทำก่อน
อืม อืม
ซึ่งพอเราคิดว่าจริงๆแล้วเราควรจะขอว่าพี่หนูขอทำของหนูก่อนได้ป่ะ
อืมอืม
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็แต่หนูเสือกเป็นคนปากหนัก
อืม
แล้วก็คิดเองว่า เขาควรไปแล้วว่ะ
อืม
เราไม่ควรรั้งเขาแล้วว่ะถ้าสมมติ5ปีเนี่ยหลังจากเนี้ย5ปีหนูไม่คิดจะแต่งละ
อืม อืม
เออ
หนูไม่คิดเลยว่า กูจะแต่งงานหรืออะไรในหัวตอนนี้มันยังไม่มีแล้วกูจะรั้งเขาไว้จนเขาแก่เหรอวะ
อืม
เออ
อืม
เพราะเขาไม่ได้อายุเท่าหนูนี่เขาแบบห่างกับหนู10กว่า
เข้าใจ อืม
อ่า
ปีถูกป่ะ 11ปีหนูก็คิดว่างั้นกูปล่อยเขาไปดีกว่าเ
11 ปี
อืม
พราะเขาสิ่งที่เขาพูดตลอดนั่นแปลว่ามันคือความต้องการของเขาว่าเ
ใช่
อืม
ขาอยากมีลูกเท่านี้อยากมีอะไรเท่านี้ใช่แต่สำหรับตัวหนูหนูไม่ได้คิดเลย
อยากมีครอบครัว
อืม
เรื่องมีครอบครัวหรือว่าเรื่องแต่งงานหรือเรื่องมีลูกคือถามว่าชอบเด็กไหมอยากมีลูกไหมอยากมีแต่มันไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
อืม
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 ก็เลยพี่ปล่อยไปเขาเงียบไปแล้วเขาก็
อืม
กดวางพี่เชื่อป่ะหลังจากวันนั้นน่ะหนูแม่งรู้สึกผิดแบบ ผิดเยอะมากแต่
อืม
หนูไม่รับโทรศัพท์อีกเลย
อืม
คือเขาโทรมา
คือหนูรู้สึกว่ากูต้องตัดแล้วอะ
อืม
แล้วเป็นรักครั้งแรกที่เฮี้ยเจ็บอีเฮี้ยคือแบ
เจ็บเลยเหรอ
บ
เจ็บปวด
มันเจ็บปวดเพราะว่า เราเคยมีเขาใช่ป่ะพอวันที่แบบ เราไม่มีเขาอะไม่มีสายที่จะโทรมาว่าแบบหนูเรียนเป็นไงหนูแบบสังคมโอเคไหม
เออ
อืม
แล้วหนูพักหอยังไง
อืม
อืม
มันไม่มีเว้ยหนูก็ตัดสินใจว่าเอาวัดในเมื่อที่จะตัดแล้วกูก็ตัดเลยแล้วกัน2 เดือนไม่ติดต่ออยู่ดีวันหนึ่งน้องชายเขาโทรมาซึ่งเป็นเบอร์แปลกหนูก็ไม่รู้อยู่แล้วหนูก็รับขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่า เขาอยากจะบอกว่าพี่ชายเขาอยู่ไม่ได้นะ
โอ
แบบ
้
คือเหมือนตั้งแต่วันนั้นอะที่ไม่ได้มีการติดต่อกันหรือแบบไม่ได้คุยอะไรกันเลยอะพี่ชายเขาอะแบบเหมือนคนแบบเหมือนคนคลั่งอะแบบอยู่ไม่ได้
อืม
จริงๆหนูอะใจหนูอะแม่งบอกตัวเองว่ากลับไปสิมึงกลับไปเลยมึ
เออ
งกลับได้มึงกลับไปดิมึงมีเวลากลับแต่หนูพูดกับน้องเขาว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่ได้
อืม
โอ้
ทั้งที่ใจนี่แม่งคือแบบเฮียแบบเพ้อสุดๆนะแต่หนูก็ไม่รู้ว่าการก้าวกลับไปถ้าหนูก้าวกลับไปเนี่ยหนูจะกลับไปอยู่ได้ยาวแค่ไหน
อืม อืม
อืม
จะต้องทำเขาเจ็บอีกไหมคือเราจะต้องบอกเขาอีกไหมว่าพี่รอก่อนหนูยังไม่ได้อยากถึงขั้นนั้นนะ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครั้งเนี้ยมันเลยเป็นครั้งที่หนูอกหักแล้วหนูรู้สึกว่า เฮียกูเฮิร์ตสุดว่ะทั้งที่กูเป็นคนบอกเลิกเขานะ
เฮ้ยแสดงว่ารัก รักมากนะเนี่ย
รักเลยรักเลยจนณวันเนี้ย แบบเขาแบบ เราเห็นเขามีครอบครัวแล้วเราเห็นรูปเขาเราเห็นอะไร
อ่า
เราโอเคมากเพราะเรารู้สึกว่า
อ
เนี่ยื
ม
มันเป็นสิ่งที่ เฮียกูทำให้เขาไม่ได้อะ
เขาฝันอืม
แล้วเรารักเขามันรักเกินกว่าที่เราจะมานั่งบอกว่ามึงเป็นของคนอื่นไม่ได้อะ
อืม อ่า
อืม
แต่ก่อนหนูไม่เคยเชื่อเลยแบบรักแล้วให้ไปแบบมึงไปเป็นของคนอื่นเลยมึงไปมีชีวิตของมึงเลยคือไม่เคยเชื่อเลยในชีวิตว่ากูจะมีอารมณ์นี้ได้แต่พอมีรักครั้งนี้รู้
อืม
อืม
เลยว่าเฮียมันทำได้
อืม
ไอ้นี้ถามหน่อยว่าไอ้ตอนที่มึงเจ็บอะตอนนั้นมึงร้องห่มร้องไห้ตีโพยตีพาย
อืม
ทำร้ายตัวเองเลยไหม
ไม่หนูเป็นคนรักตัวเองมากอันนี้คือข้อดีของหนูอย่างหนึ่งคือมันเลยทำให้หนูอกหักน้อยน้อย
อืม
อืม
น้อยกว่าคนอื่นคือคนบอกเลิกหนูก็ไม่เจ็บหรอกคือหนูไม่ช่างแม่งไอ้เหี้ยก็เห็นป่ะหนูก็จะเล่าเป็นเรื่องตลกแทน
อืม อืม
อืม
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเวลาเรารู้สึกกับใครมากๆแล้วเราเหมือนแบบเรารักเขาเกินกว่าที่
อืม
จะรู้สึกว่ากูต้องกลับมารักตัวเองหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นที่หนูรักเขาหนูคิดว่าหนูรักเขาพอดีกับการรักตัวเองเลย
อืม
อืม
คือรักแบบรักไปคู่ๆกันเลยว่าอ๋อกูรักตัวเองด้วยนี่หว่ารักตัวเองหมายถึงว่าการรักตัวเองคือรักครอบครัวตัวเองด้วย
อืม
คืออยากให้ครอบครัวตัวเองสบายก่อนตัวเอง
อืม
อืมอืม
ต้องดีก่อนดิวะไอ้เหี้ยกูถึงจะไปรักคนอื่นได้
อืม
หนูก็เลยคิดว่าไอ้เหี้ยชีวิตกูแม่งก็มีอารมณ์นี้เหมือนกันนะอารมณ์ที่แบบเราเคยคิดว่าต้องตลกตลอดหรือต้องอะไรไม่จริงเลยนะวันนั้นคือแบบกูทำอะไรลงไปวะ
อืม อืม
แต่เราเลือกแล้ว
ไม่ได้ทำร้ายตัวเอง
อืม
ไม่เลย
ทำร้ายคนอื่นไหม
ไม่เลย
ทำร้ายข้าวของไหม
มีบ้าง ตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆเพราะเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม
ควบคุมไม่ได้ก็หนูถ้าหนูทำร้ายคนอื่นเขาตบหนูหนูก็ต้องตบเขาคืนแล้วนะถูกปะจำได้ป่ะตอนเด็ก
อืม จูบไหมถ้าจะจบแล้วจะคิดจะจูบเขาไหม <laughs> เฮ้ย
ๆอะไร
เฮ้ยมันได้อะไรจากเรื่องนี้เยอะเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมชอบกันกับการที่แบบรักตัวเองเท่ากับรักเขา
เนาะ เออผมชอบ
ใช่
มันพอดีกัน
อันนี้นะ
ใช่
พอดี
แล้ว
เสมอกันนะ
แต่ว่ามันก็เลยทำให้มันไม่สมหวังแต่ไอการไม่สมหวังครั้งนี้มันก็ทำให้หนูมีความสุขนะเพราะว่าพอมองไปปุ๊บ
อืม
อืม
เราเห็นเขาในปัจจุบันนี้เราอ๋อพี่โอเคแล้วว่ะ
อืม อืม
แบบ
อ๋อ
ชีวิตพี่โอเคพี่ไปมีชีวิตพี่มีกิจกรรมมีครอบครัวพี่ไปขี่จักรยานพี่ไปทำอะไรพี่ไปดูดกัญชาพี่ไปปลูก
มีครอบครัวมีลูก อืม
อืมอืม
กัญชา เฮ้ยพี่โอเค พี่ชีวิตพี่แม่งโคตรดีเลย
เฉียบเลย
เรา happy แล้วเราโอเคณ
อืม
อืม
วันนั้นแปลว่าถึงกูจะเลือกแล้วกูต้องเสียใจแต่ว่า
อืม
วันนี้กูก็มีความสุขนะ
เออ
เพราะว่าเขาดีแล้วอะ
ถ้าตอนนี้อยากจะพูดกับ ผู้ชายคนนั้นไหม อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
หนูก็บอกหนูคือหนูอะเคยพูดแล้วเคยแบบคือเคยเจอ
โทรไปไหมหลังจากที่เขาแต่งงานโทร
ไม่โทรเลยแต่ดันเจอกัน
ไม่โทรเลยนะ เจอกัน
บังเอิญเหรอ
ไม่คือเขาคงรู้ว่าหนูว่ามีงาน
อ่า
อืม
แล้วก็มีงานที่หาดใหญ่แกก็แวะมา
อ่า อ๋อ
เหมือนคนเป็นพี่เป็นน้องกันนะ แล้วก็ แกแวะมาแบบสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเจอหน้ามันก็เก้มๆอยู่เหมือนกันนะเจอหน้า
มัน
อืม
ตอนแรกๆ
ใจมันจะเต้นแรงนะ
ใจมันก็แบบ ไม่ใช่
<laughs>
นะแบบมันพูดเป็นภาษามันพูดเป็นภาษา
มันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
เออ
ไม่ใช่
คนมันรักอ่ะ
เงี้ย
<laughs>
พูดไม่เป็นภาษา
พูดเป็นภาษาแต่พอเจอเขาปุ๊บว่ะสิ่งที่เรารู้สึกมันไม่ใช่ความอยากได้มันไม่ใช่ความใคร่แต่มันคือความรักที่แบบเฮ้ยพี่
<laughs> ครับ อืม อืม
อืม
มีความสุขเนาะ
อืม
แล้วหนูก็บอกว่า ดีแล้วเขาถามหนูว่า
อืม
ถามหน่อยได้ไหมว่าเหตุผลวันนั้นอะทำไมถึงบอกเลิก
เออเออ
อืม
หนูบอกเขาว่าพี่ไม่จำเป็นต้องรู้แล้วแหละ
อืม
เพราะ มัน ตอนนี้พี่มีความสุขแล้ว
เออจริงจริงจริง
อืม
มองแค่ปัจจุบันละ
จริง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 
อืม
ถ้าต่อให้พี่รู้เหตุผลในอดีตหนูมันก็จะไม่มีความหมายกับปัจจุบันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น แค่นี้คือพอ
โอ้โห
เฮ้ยขออนุญาตจับมือว่ะ
โอ้โห
โอ้
คือพอเลย
สุดยอดฮะ
ไม่ต้องอธิบายเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปสรุปอะไรมากมายได้ฟัง
ใช่
ใช่
เรื่องนี้ผมว่าได้ข้อคิดอะไรบางอย่างว่าบางทีแบบไปเป็นของเราอาจจะไม่มีความสุขเท่าพอ
อื
อ่า
เขาไปมีความสุขแล้วเรามีความสุขด้วยนั่นคือความรักแล้วล่ะ
ม
ใช่
โอ้โหชีวิตคุณแม่งสุดยอด
เออ
อืม
ไม่อยากถามอะไรแล้วนอกจากคุณทำอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
นอกจากแสดงอ่ะผมรู้อยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมหนูก็มี
ทำอะไรอีก
มี YouTube อ่ะรู้กันอยู่แล้ว YouTube ก็ทำกับคุณโอ๊ต
อ่า
อ่
อ่า
ใช่ไหมคะมีจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นมีที่ทำกับช่อง
า
อู้
วันเพ
อืม
เยอะแยะ
กาว
สนุกมาก
มากมาย
ซานิเบาได้เบาแต่ว่าตอนนี้หนูมาเริ่มทำธุรกิจพี่หอยเพราะเอาจริงๆคือตัวเราอ่ะเราเป็นคนที่แบบ
ทำอะไรจ๊ะ
อืม
เราแค่คิดว่าณถึงวันหนึ่งอ่ะวัยหนึ่งอ่ะเราก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ไอ้ธุรกิจอ่ะมันต้องเป็นธุรกิจที่เรากินได้
อืม อ่า
อืม
อยู่กับมันได้
คุณจะทำบ๊ะจ่างเหรอฮะ
แล้ว ใช่หนูจะทำบ้าจ่างเอามาไหว้
คนอย่างมึงน่าหอยนะ
เอามาไหว้พ่อมึงมึงพูดได้มึงสนิทกันอ้าวทำอะไรทำอะไรว่ามาเลย
ก็ทำบ้าจ่างมาไหว้พ่อมึง
โอ้ย เราก็อย่าไปเคิร์ฟอย่าไปเคิร์ฟ
ไม่ใช่สิบ๊ะจ่างมีคนทำแล้ว
ขอโทษพี่หนู
กับเขาสิเออ
หาอะไรทำที่เป็นอย่างนี้
ทำไอ้นี่ มันเป็นวิตามินผิวที่แบบกรอกปากกินได้หนูขอให้ลองนะแบบ
กอกปาก
ก็ออกกินเลย
ออกปาก
ไม่ต้องผสมน้ำผสมเลย
ไม่ต้องเลยหนูขอมีกรรไกรไหมคะได้มา
เอาพกพาง่ายมา
วิสัท
ดีกว่ามึงเอาของมึงไปเก็บ
ไอ้พายไก่ มึงหนักแล้วนะ
แม่งแล้วพูดจริงๆนะโคตรเข้ากับผลิตภัณฑ์กูเลย โอ้
นี่คือเป็นผงรับประทานได้เลยไม่ต้องผสมน้ำ
ทานได้เลย ใช่พี่
แต่จริงๆฉีกก็ได้นะแต่อันนี้
กูทำกูได้ว่ากูออกเหล็กอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ยอ่ะพี่ลองดู
ได้เลยได้เลย
นะอ่ะนี่ค่ะ
เฮ้ย
ลองดู
อย่างนั้นยังต้องกินอีกเหรอฮะ
กินหน่อยแต่ว่าหนูแนะนำว่าเวลากรอกปุ๊บอย่าเพิ่งพูดนะแบบอมให้มันละลายเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำลัก
อ๋อ ไม่ต้องน้ำไม่ต้องน้ำใช่ไหมฮะไม่ต้องน้ำตาม
น้ำก็ได้น้ำก็ได้
ไม่ผมต้องอมให้อมก่อนนะอย่าเพิ่งกลืนนะ
อมก่อน
นี่นะนี่นะ
แล้วก็ค่อยๆ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อร่อย
อย่าเพิ่งพูด บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งพูด
เดี๋ยวเพิ่งพูดเพราะว่า
อย่าเพิ่งพูด
มันจะขึ้นนี่
ใช่
อืม
มันจะขึ้นแบบเงี้ย
เหมือนขนม
เออ
เหมือนขนม
เอออร่อยดีว่ะ
เหมือนขนมแต่ว่าไม่ได้มีน้ำตาลไม่ได้มีอะไรเลย
อืม อืม
ที่พี่ได้รสชาติเนี่ยมันมาจากพวกแบบเบอร์รี่
อืม
พี่พูดไหมพูดได้ยัง
ผู้แดครับเพราะมันปุ๊บต้องอมอยู่พักหนึ่งนะ
ใช่
ใช่
ท่านผู้ชมถ้าซื้อไปกินนะ
ใช่ใช่ แล้วมันจะขึ้นจมูก
อมพักหนึ่งแล้วมันจะปุ๊บน้ำลาย
มันจะขึ้นจมูก
ใช่
มันจะทำไป
ไอวิตามินตัวนี้คือหนูอะทำขึ้นมาเพราะว่ามันมีสารสกัดจากรำข้าวนี่นะเป็น
เฮ้ยอร่อยอร่อย <laughs> จะจับมือกูทำไม
ใช่เขาจะซอง
อ่า
มีแอลกลูตาไทโอนมีสารสกัดจากรำข้าวมีรังนกมีคามูสี่ตัวนี้หนูทำมาตอบโจทย์ตัวเองโดยเฉพาะผิวมันจะมีความชุ่ม
อืม อืม อืม
อืม
ชื้นมันจะมีความนุ่มอ่ะหนูให้จับอ่ะ
โทษนะ
ใช้จมูกได้ไหม
ได้
อุ้ย อะไร
ทำไมเป็นคน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยถ้าตบงี้จูบต้องจูบ
อะไรอุ้ยต้องจูบนะ
ตบอีกได้
อุ้ยตบดังเลยดังยิ่งกว่าเอฟเฟกต์โออีก
ไม่ บ้าบอจัง
ตบดังแป๊ะ
จับได้ใช่ไหม
เลยอ่ะ
จับได้
จับได้
ได้ขอนะ
อันนั้นนุ่มเลย
แม่ว่านะแม่ว่านะ
แม่ไม่ว่านะแม่นะ
รูปได้เลยรูปได้เลย
เฮ้ยนิ่มด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงอนุญาตมันอนุญาตแล้ว
อนุญาตก็ไม่ต้องบีบจับเฉยๆแหมมีบีบมีเครื่องอะไรเงี้ย
มัน feel แบบขยำเนาะมันเหมือนมันเคี้ยว
ไม่แล้วมันเป็นของซานิเลย
ไม่แป้งหรอก ของหนูเลย
สั่งซื้อได้ที่ไหน
สั่งซื้อได้ที่แอดนะคะแอด IG นะ
เดี๋ยวลงให้เดี๋ยว
ใน IG นะ Seed Worldwide นะคะหรือว่า Line @seed เลยแอด
ซีด
แล้วก็ ZEEZ ค่ะ
คิดว่าคุณทำคนเดียวเหรอผมก็ทำเหมือนกัน
อุ้ยพี่ทำอะไร
นี่ไงครับ
อุ้ยคุณน่าถามผมเนี่ยนะผมทำ <laughs> ผมไม่ทำกันไกลขายไอ้ป้องเอาของกูมา นี่พี่ก็ทำเหมือนกัน
เอ้ยผงผัก
ครับ
วินฟาร์มเอฟจี้ผงผัก30ชนิดนะฮะอยู่ใน1ซองแล้วก็
ครับ
10,000 มิลลิกรัมของไฟเบอร์นี่ครับประทาน
จ้ะ
คือมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างอะ
ง่าย เชื่อในเรื่องไม่ว่าจะเป็นขับถ่ายนะฮะแล้วก็เรื่องความจำนะฮะแล้วก็จริงแล้วไม่อ้วนเพราะว่าไม่ผสมน้ำตาล
ขับถ่าย
นี่ทานคู่กันได้
แอดเวจจี้
ได้
นะคะ
ทาน
นะได้
มีคน
คู่กัน
นะได้นะ
ถามว่าแบบอย่างซีดเงี้ยทาน
อันนั้นเบอร์รี่
ใช่ถ้าเกิดว่าเราทานเขาทานยาทานวิตามินของเขาอยู่แล้วทานคู่ได้ไหมทานคู่ได้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ฮะ
ครับ
วันนี้บอกได้เลยว่าดีใจที่น้องมานะ
แจ๋ว
ดีใจเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆแล้วแบบเฮ้ย
หนูเป็นเทปแรกปะเนี่ย
เทปแรกลูก
ใช่ครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติ
เทปแรกแต่เดี๋ยวพี่เอาออกเทป2ก็ได้ <laughs> คุณต้องการแบบนั้นหรือเปล่า
คนอย่างมึงไว้ใจได้ไหมวะ
<laughs>
น้องถามว่าเทปแรกไหม
เทปแรกคุณเป็นเทปแรก
จะได้ดีใจไง
มันจะดีใจ
หนีน้องมาร้องไห้ทั้งสนุกทั้งน้ำตาผมว่ามีเคล้าน้ำตาแล้วก็ได้เรียนรู้กับเรื่องความรักว่าบางทีความรักหลายคนก็ไม่เหมือนกันหรอก
ใช่ ถูก
แล้วจะผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงแค่นั้นเองขอบคุณมากขอบ
ใช่ครับไก่จีขอบคุณมาก
ครับนี่ขอบคุณ
คุณ
ครับขอบคุณ
มากลูก
มากขอบคุณ
มากครับ
น่า
มาก
ขอบคุณครับ
รักมาก I love you
ผมว่าหนีน้องมาร้องไห้นะฮะเดี๋ยวก็จะมี นักแสดงหรือว่าใครมาอีกเพียบตอนนี้ต่อแถว
มาอีกเพียบ แล้วหนูก็จะคอยดูด้วยเพราะว่าเรื่องอกหักอ่ะไม่ค่อยมีคนถามนะใช่กูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีความแค้นกับเรื่องป๊อปมาก
สนุกเนอะ เฮ้ยชอบมันเล่าเลยป๊อปอะฮามากเลยอะ
เฮ้ยป๊อปมามากเลยอ่ะเดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อย
ฮะ
แต่กลัวมันเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะ
ๆใช่
คอมเมนต์เข้ามาได้นะป๊อป
ป๊อ
แต่มึงจะรู้นะกูจะตอบมึงยังไง
ปคอมเมนต์ อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคป่ะจบ
ครับขอบคุณครับ
จบแล้วจบไอ้เหี้ยสนุกมาก
ฝากติดตามรายการหนีน้องมาร้องไห้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะที่ช่อง WHN นะจ๊ะ